เรามาแกะเรามาแกะกล่องสุ่มกันเลยเลย
เอาสูงกัน
ไหนของเอิงเอยได้อะไรเปิดดูสิ
ของ อย่าพึ่งนะ ของหนูได้ตัวปีพิธีเหมือนของไออุ่มของหนูจะมาแกะกันเลย
อ่าแกะเลยแกะเลย
หนูแกะด้วย เดี๋ยวดูการ์ดก่อนนะ
ไหนของไออุ่นได้ตัวอะไร
หนูอยากได้ตัวหนูอยากได้
หันหน้ามาสิหันหน้ามาสิของไออุ่น
หนูอยากได้ตัวนี้
โอ้ของไออุ่น อ่ะต่อไปของพี่เอิงเอย
เอ้ยหนูอยากยากมาก ของหนูจะเป็นแบบนี้
ขยับตาได้ด้วย
โอเค อ่าของไออุ่นก็น่ารักสีชมพูแก้มชมพูเลยของไออุ่นนะ
ของหนูอีก เดี๋ยวหนูเอาการ์ดก่อน นี่ไงการ์ดเหมือนกันแต่ว่าต้องขยับเหมือนกันหน่อย
อืม
การ์ดไม่ขยับนี่ไงเหมือนกันนะ
ตัวละกี่บาทนะ
ขยับ ห้าสิบเก้าห้า
ห้า
มีไม่ไม่ใช่ ห้าอะไรห้าร้อย
ห้าร้อยสิบเก้าสิบเก้า
ห้าร้อย
ห้าร้อยอะไร
ห้าร้อยสิบเก้าบาท
ไม่ใช่ห้าร้อยเก้า
สิบบาท
บาท
บาทบาทนี้
ใครซื้อให้
เราเราพ่ออมคนซื้อให้กันเล
ขอบคุณค่ะหรือยัง
ย ขอบคุณค่ะ
โอเค